ก็กราบสวัสดีนะครับ FC ของน้องต้นข้าวทุกคนนะครับ เมื่อคืนนะครับ ประทับใจมากนะครับ เมื่อคืนนะรายการดวลเพลงชิงทุนที่อยุธยานะ แฟนคลับนะ ที่มารอดูนะต้นข้าวนะครับ ไม่ยอมหนีไปไหนครับผม คนยังเยอะเต็มหน้าเวทีนะครับ น้องมาจากงานที่งานวัดบางซ้ายนะครับ ใต้นะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางเกือบชั่วโมงนะครับ มาที่รายการดวลเพลงชิงทุน ก็ทำให้เวลามันเลทไปนะครับดวลเพลงชิงทุนเขาก็ร้องจบแล้วครบแล้ว3คนนะครับ ก็ทำให้ต้องมีการ พิธีกรนะก็เลยต้องจัด กิจกรรมนะครับ ให้คนเข้ามาเล่นกิจกรรมกันนะฮะ3คนนะครับ ที่บอกว่ารายการลูกทุ่งสัญจรนะครับน้องแซมต้องดึงศิลปิน3คนขึ้นมาแล้วก็เล่นเกมนี้นะครับ ถึง3คนนะครับ เพื่อดึงเวลาให้น้องต้นข้าวนะครับ เพราะว่าเดินทางมาไกลนะครับ และที่ประทับใจคือ FC เนี่ยคือแบบไม่ถอยเลยนะครับผม FC ยังเยอะนะครับ ส่วนแอดเนี่ยก็ <laughs> หลงทางครับผมว่าตลาดอะไรนะตลาดเกียวสุวรรณอะไรเนี่ยครับ มันมี2ที่นะครับ มันมี2ที่ในอยุธยานะครับ ก็ไปหลงไปอีกสาขาหนึ่งนะครับ ก็กว่าจะรู้ตัวก็ไปอีกสาขาหนึ่งก็สาขาท่าเรือนี่ก็โอ้โห ไปถึงน้องก็ขึ้นเพลงที่2ครับเพลงที่2พอดีเลย ก็มีโอกาสได้อัดเพลงที่3ก็มาให้ดูเนี่ยครับผม ประทับใจครับคนอยุธยานะครับ ก็ชื่นชมน้องแล้วก็ตอนที่แอดกลับมาที่รถนะครับ ก็มี คนที่ร้านค้านะครับ <laughs> พูดเสียงดังเลย พูดว่าโอ้โหร้องแค่3เพลงเองโอ้โหอย่างเงี้ย <laughs> ก็หลังจากน้องร้องจบนะครับเขาผิดหวังนะครับน้องร้องแค่3เพลงเองนะครับผมอุตส่าห์มารอตั้ง4 ทุ่มกว่านะครับ ก็เดี๋ยวรอชมน้องคอนเสิร์ตน้องเต็มๆนะครับเนาะจากที่อยุธยานะครับ วันนี้สวัสดีครับผม
ด้วยนะคะด้วยบทเพลงนี้ค่ะเชิญรับฟังจ้า ขอบคุณค่ะ
จะได้ไม่อายเขาเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ไปได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ลูกสะใภ้เลยเหรอคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไปอุ่นการุณ จากแฟนเพลง หนูแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกที่ ปราณี หลั่งไหล หนู ขอ ฝากน้ำต้นข้าวไว้โปรดเป็นแรงใจ อย่างนี้เรื่อยไป โบกมือโบกไม้เปิดแฟลชโทรศัพท์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดัง กว่าใครใคร เพราะคุณผู้ ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจ ให้หนูดังมา ของเทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอบคุณค่ะ ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า ขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณแม่ขอบคุณค่ะ โอ้คุณยายจ๋าหนาวไหมจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดัง กว่าใคร ใคร ขอบคุณค่ะ เพราะคุณผู้ ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจ ให้หนูดังมา ขอบคุณค่ะ องค์เทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า
น้องต้นข้าวจ้า
ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่เพชรกระถาบุญและพี่แบมพิชญานิน เอาตอนนี้หลั่งไหลมาเลยหลั่งไหลมาเลยมาไหลน้ำใจหลั่งไหลมาเลยไปลูกไปลูกไปรับลูกไปรับลูก ดีใจไหมได้มีรุ่นน้องได้รับการตอบรับแบบนี้เนาะ
อยากได้บ้าง
อยากได้บ้างเก่งได้ไปแล้วถึงเวลาน้องได้บ้างแล้ว รู้สึกไงบ้างที่รายการของเราแบบได้สร้างเด็กๆรุ่นใหม่ขึ้นมาแบบนี้
ยิ่งตอนนี้นี่ มีขึ้นมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะเรียกได้ว่าเป็นรายการที่ให้โอกาสคนจริงๆสัมผัสได้จากชีวิตตัวเองเลยก็ว่าได้ยิ่งเห็นโอ้โหดูน้อง
ใช่ ถูกต้อง
ครบเครื่องมากจะบอกต้นฟังต้นข้าวแล้วแบบ ไม่อยากให้เพลงจบ
นี่คือรายการสร้างคน
ดีใจที่ชีวิตหลายคนได้เปลี่ยนไปจากรายการนี้ดีใจที่เรื่องราวของทุกคนรวมทั้งเพชรแล้วก็แบมด้วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนจริงๆแล้วเราก็หวังว่ามหัศจรรย์แห่งเสียงเพลงยังคงอยู่ต่อไปแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
มา ต้นข้าวจ๋าลูกเอารับเงินก่อนลูก ไอเราก็ไม่อยากขัดเวลาน้องรับเงินเนาะเอาข้างนี้ก็มีลูกข้างนี้ก็มีลูกอันนี้เป็นฟ้อนเลยลูกต้องไปลูกต้องไปตอนนี้เลยลูก
ขายน้อยว่ะ
นะ จากเราคนดินๆคนธรรมดาคนหนึ่งนะ
ถูกต้อง
กลายเป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ เราขอขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกแรงบันดาลใจขอบคุณทุกแรงสนับสนุนนะฮะที่ทำให้รายการของเราเป็นรายการเรตติ้งอันดับหนึ่งจ้า ถ้าไม่มีทุกคนเราทำสิ่งนี้ไม่ได้จริงๆขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับมา ต้นข้าวลูกรู้สึกไงบ้างมารับใช้ชาวอยุธยาหนูตะเวนที่นี่มาหลายวันแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนูตะเวนอยุธยาสระบุรีอะไรมาหลายวันแล้วใช่ไหม
ใช่บริเวณนี้ค่ะ ใช่
วันนี้ได้มาเจอกับชาวท่าเรือรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าหนูคิดว่าหนูมาดึก ใช่ไหมคะ หนูร้องคนสุดท้ายแล้วหนูมาดึก
คิดว่าจะไม่มีใครดูซะแล้ว
ใช่ หนูคิดว่าพ่อแม่จะหนีกลับบ้านหมดแล้วนะคะเนี่ย
ถ้าพรุ่งนี้มีเวลาก็ไปสักการะวัดท่าเรือหน่อยเนาะใช่ไหมมีแบบว่าหลวงพ่อโตท่านสร้างพระไว้เยอะเลยแถวนี้เนาะโอเค เอาล่ะบอกอะไรกับชาวอยุธยาหน่อยค่ะ
หนูเหรอคะ
หนูสิคะ
อ้าว
พี่บอกมา3 รอบแล้ว
อ๋อ ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะพ่อแม่แล้วก็ถ้าอยุธยามีงานอีกก็จ้างหนูมาได้อีกนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือความสุขที่เรามอบให้ในวันนี้ฮะกับโยนเพลงลูกทุ่งสัญจรสนับสนุนโดยจุฬาเฮิร์บนะฮะขอบคุณสปอนเซอร์ของเราฮะจุฬาเฮิร์บเงินให้ใจสินเชื่อรถแลกเงินไมบาซีนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตายำยำกาแฟแคทเธอรีนผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมเครื่องดื่มชูกำลังโอทีนมถั่วเหลืองแลคตาซอยอาหารยอดคุณผลิตภัณฑ์ซักผ้าและปรับผ้านุ่มไฮชีนและกะทิอร่อยดีนะครับผม
ถือว่ามาทันนะ
ท่านผู้เกียรติครับ ตามประกาศสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
เอา
พระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคต
ขออภัยแอดหลงทางอยู่ครับผม
ขอให้ทุกท่านร่วมกันยืนขึ้นเพื่อน้อมใน
หลงไปตลาดเก่า
พระมหากรุณาธิคุณและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายอาลัยแด่ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยเป็นเวลา1 นาทีครับเรียนเชิญครับ
ให้ดูคนนะครับผม คนก็ ตอนนี้นะครับผม กลับไปบ้างแล้วนะครับ
น้อยขนาดแรก
ของกินไม่ค่อยมีเลย มันจัดเหมือนจัดห่างไกลอะ ขอบคุณครับที่เข้ามาดูครับแอดหลงทางไปอีกตลาดนึงครับผมตลาดเกียวทองเหมือนกัน ไม่คิดว่า <laughs> ตลาดเกียวทองอยุธยาจะมีสองที่ พลาด
ขอบคุณทุกท่านครับ เอาล่ะวันนี้เราจำต้องลากันไปแล้วนะหวังว่าวันนี้คงจะเป็นอีกหนึ่งวันที่เราประทับใจเรามีความสุขร่วมกัน เราได้ ยิ้มรูปอ๋ออีกรูปหนึ่งเนาะอีกรูปหนึ่งเนาะอีกรูปหนึ่งไหมถ่ายรูปด้วยกันไหมโอเคมาจ้ามาจ้าลูก ขา ใครเรียก อ๋อน้องรออยู่โอ้พี่ข้าวขาไปหาน้องหน่อยเร็ว ที่มี คงเข้าไว้ เอ้า ไม่มีใครตามเลยวะ มาลูกมา อยุธยาท่าเรือเสียงหน่อยแล้ว เอ๊ ท่าเรือเสียงมา อยุธยาเสียงดี อยุธยาวิดีโอหน่อยเร็ว อยุธยา ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่สละเวลามีค่ามาร่วมงานในวันนี้ ขอให้ทุกท่านกลับบ้านโดยปลอดภัยฮะหวังว่าความสุขวันนี้จะแทนคำขอบคุณที่เรามอบให้กับทุกคนได้หวังว่า ทุกคนจะมีความสุขในวันนี้นะจ๊ะ แล้วก็ติดตามรายการดวลเพลงชิงทุนได้ 6 วันต่อสัปดาห์ครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 6 โมงเย็นทางช่องวัน 31 ปีหน้างานแบบนี้จะจัดไหม อยากให้มาจัดที่นี่หรือเปล่า อยากไหมจ๊ะ เอาถ้าอยาก